ไม่ได้เมาอะไรขนาดนั้น
ดี
เอ้า
เอ้าพี่บอล
อืม
อ๋อ อ๋อพี่บอลเมามากเลยอ่ะพาไปส่งที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ
เออออมฉันมีเรื่องจะบอกแกด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
คือ ฉันมีแฟนแล้วนะเว้ย
จริงปะเนี่ยใครอ่ะ
ก็ พี่บอลไงที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นคนนี้เนี่ยฉันว่าแกต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่า อาจจะมีใครมาแย่งไปก็ได้ อย่างเช่น ฉันไง
ฉันล้อเล่น ดูดิ
บ้า
ตกใจหมด
หน้าโคตรจริงจังอ่ะรู้ปะ นี่ก็เคยสัญญากันแล้วไงว่าเราจะไม่มีทางแย่งผู้ชายคนเดียวกันนะ
สัญญาเนาะ
สัญญาอยู่แล้ว
อ้าวน้ำใส ไม่ได้เจอกันนานเลยนะชนแก้วหน่อยเร็ว
อ้าว
อ่ะ น้ำใสเอากินไม่ได้น่ะ
อ๋อ
เอาว่าเดี๋ยวฉันจัดการเอง ไปค่ะชวนค่ะ
น้ำใสเพื่อนเธอนี่ดื่มเก่งมากเลยนะเนี่ย
อืมใช่เขาคอแข็งน่ะ ขอบใจมากนะเว้ยแกนี่รู้ใจฉันจริงๆเลย
สบายละ อ่ะมาค่ะอีกแก้วหนึ่งอย่าขาด ชมหน่อยนะคะ
ออมออม กลับเหอะแกไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้ยยังไม่ได้เมาขนาดนั้นเลยอยากอยู่ต่อ
เมาอะไรดื่มไปตั้งขนาดนั้นแล้วไปกลับเหอะ
โอ้ย ไม่ได้เมาอะไรขนาดนั้น
ดี
เอ้า
เอ้าพี่บอล
อืม
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ยพี่บอลเมามากเลยอ่ะพาไปส่งที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ
เออน้ำใส อืมงั้นพี่ไปส่งออมก่อนนะเดี๋ยวพี่มานะ
ๆค่ะ
น้ำใส พี่บอลนั่นแฟนเธอไม่ใช่หรอ ทำไมให้ไปกับออมอย่างนั้นอะ
เอาน่ะไม่มีอะไรหรอกกินต่อเหอะ ตั้ง2 ชั่วโมงแล้วทำไมพี่บอลไม่กลับมารับอีกเนี่ย ทำไมไม่รับล่ะรับสิ
ฮัลโหลน้ำใสพี่ขอโทษคือเมื่อคืนพี่หลับไปเลยอ่ะพี่ไม่ได้ยินเสียงมือถือเลยคือออกมาเจอพี่หน่อยนะน้ำใสพี่รออยู่ที่เดิมนะน้ำใส น้ำใส พี่ขอโทษ เรา กลับมาคืนดีกันนะ
ใส่ต่างหากที่ต้องขอโทษที่ไม่เชื่อใจพี่อ่ะ งั้นเราไปเที่ยวกันไหม
อืม น้ำใส พี่ว่าพี่อยากจะขอน้ำใส
พี่บอล
แต่ง อ๋อ
ไหนบอกจะเลิกกับมันไง
อะไรของเธอเนี่ยน้ำใสไม่ใช่อย่างที่น้ำใสคิดนะคือ น้ำใส น้ำใสปล่อยดิน้ำใส
ไปไหนเรา
น้ำใสปล่อย
ไม่
เรารู้จักกันเหรอคะ
คุณจำผมไม่ได้จริงๆเหรอ
พี่ไบร์ท แฟนออม แต่ตอนนี้ออมเขา
ผมรู้แล้วล่ะ เรื่องที่สองคนนั้นทำกับเราอ่ะ คุณอยากจะเอาคืนไหม
แต่ จะทำยังไงล่ะคะ
เราก็ไปซื้อหุ้นบริษัทมันเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะว่า2 ปีที่ผ่านมาเราจะร่วมมือกันจนประสบความสำเร็จได้
ก็เพราะคุณนั่นแหละที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนฉันมาโดยตลอดจนมีทุกวันนี้
ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เราจะไปเอาคืนสองคนนั้นกัน
ไปค่ะ
ไป
ไหนบอกให้เชื่อใจไงคะบริษัทที่ฉันสร้างมา2 ปีมันจะชิบหายหมดแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆสิคนอย่าเพิ่งโวยวาย เดี๋ยววันนี้ก็จะมีคนมาซื้อหุ้นของบริษัทเรา และบริษัทเราจะกลับมาแล้วนะ
จริงเหรอ ใครอ่ะ
คือ
ใครกันเหรอ ก็ฉันนี่ไง
สวัสดีครับคุณไบร์ท ออมนี่ไงคุณ
ไม่ต้องแนะนำให้เขารู้จักหรอกครับ เพราะว่าคุณออมก็น่าจะรู้จักผมดีใช่ไหมครับคุณออม
ไบรท์ คุณมาทำอะไรที่นี่
ก็มาซื้อหุ้นบริษัทนี้ไง
คุณทำแบบนี้เพื่ออะไร
ก็เพื่อแก้แค้นเนี่ยล่ะ อดีตเพื่อนรัก กับผู้ชายที่ฉันเคยรักสองคน ที่ฉันไว้ใจ หรือเชื่อใจมากที่สุด ทำให้ฉันเจ็บมากที่สุดเช่นกัน
ผมกับน้ำใส ได้ซื้อหุ้นบริษัทนี้ไว้ทั้งหมดแล้ว ซึ่งมันก็หมายความว่า
ว่าอะไร
ผมกับน้ำใส เป็นเจ้าของบริษัทคนใหม่
และสิ่งที่เจ้าของบริษัทคนใหม่อย่างพวกเรา จะทำเป็นอันดับแรก นั่นก็คือไล่พวกคุณสองคนออก
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
น้ำใส น้ำใสทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ที่เพื่อนทรยศ นี่คุณเห็นไหมอะว่าแฟนเก่าคุณมันร้ายแค่ไหนอะฮะ
ฉันให้เวลาพวกคุณ1 วัน เก็บข้าวของแล้วไสหัวไปจากที่นี่ซะ แล้วหวังว่าพรุ่งนี้ ฉันจะไม่เห็นพวกคุณสองคนอยู่ที่นี่อีก
โถ่เว้ยนี่เป็นบ้าหรือไงคะ เอาบริษัทหุ้นบริษัทตัวเองไปขายให้คนอื่นแบบเนี้ยโง่หรือโง่